สมองเบลอสมองล้า ไม่มีสมาธิเหมือนฟังอะไรแล้วมีขาดช่วงโฟกัสอะไรไม่ค่อยได้ แบบนี้อาจจะต้องหาตัวช่วยอย่างคาร์โนซีนค่ะ ฟังดูไม่คุ้นชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมีประโยชน์มากสำหรับสมอง มาทำความรู้จักคาร์โนซีนกันค่ะ คาร์โนซีนคืออะไร มันคือสารที่มีในสมองกล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจค่ะ สารนี้เป็นสารโปรตีนโมเลกุลคู่ หรือเรียกว่าไดเปปไทด์มันจะมีขนาดเล็กที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์เองได้ตามธรรมชาติค่ะ พบได้ในคนเนื้อสัตว์ แต่ว่าในพืชเนี่ยไม่มีเลย เวลาเราอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆตามความเสื่อมค่ะ หลักๆที่ทานก็จะช่วยส่งเสริมสมอง กล้ามเนื้อแล้วก็หัวใจค่ะ หลักๆเนี่ยก็คือสมอง ทางด้านสมองและความจำมีงานวิจัยนี้ค่ะทำในญี่ปุ่น เขาจะแบ่งคนงานเป็นกลุ่มกลุ่มละ 29 คน รับคาร์โนซีนอยู่ในรูปแบบของเครื่องดื่มตอนเช้าเป็นประจำ ปรากฏว่ากลุ่มที่ได้รับคาร์โนซีนมีความจำต่อการสั่งงานได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้น เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับคาร์โนซีนค่ะ ส่วนทางด้านหัวใจและหลอดเลือด มีงานวิจัยรวมหลายงานวิจัยเลยค่ะ พบว่าคาร์โนซีนเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีผ่านทางเดินอาหาร เข้าไปลดภาวะการอักเสบของหลอดเลือดชั้นใน ที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดหลายอย่าง อย่างเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และเส้นเลือดหัวใจโป่งพอง พวกนี้ก็จะช่วยลดได้ค่ะ ทางด้านกล้ามเนื้อ มีงานวิจัยของญี่ปุ่น เทียบคนที่กินอกไก่สกัดเป็นประจำ แล้ววัดปริมาณคาร์โนซีนในกล้ามเนื้อ พบว่าคาร์โนซีนในกล้ามเนื้อมีเยอะกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินค่ะ อนุพันธ์ของคาร์โนซีน มันจะช่วยเรื่องการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน การออกกำลังกายแบบใช้ความอึดและความหนักหน่วงได้ดีขึ้นค่ะ แต่ทุกงานวิจัยที่เอ่ยมาทั้งหมดยังต้องการตัวอย่างการทดลองเพิ่มเติมนะคะ และถ้าเราทานตอนเครียดๆล่ะมันจะช่วยอะไรได้หรือเปล่า อันนี้มีงานวิจัยของอิตาลีค่ะ บอกว่าคาร์โนซีนเนี่ยมันจะช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดและเส้นประสาทสมอง แล้วก็ช่วยลดได้ 3 โรคค่ะ โรคเบาหวาน หัวใจและหลอดเลือด และโรคความจำเสื่อมอย่างอ่อนๆ จากการอักเสบของปลายประสาทจากความเครียดได้ มันก็มีหลักฐานสนับสนุนหลายอย่างเลย สรุปง่ายๆก็คือคาร์โนซีนเป็นสารอาหารที่มีในเนื้อสัตว์เท่านั้นค่ะ เนื้อไก่เนี่ยจะเป็นแหล่งโปรตีนที่อุดมไปด้วยคาร์โนซีนและแอนเซลีนสูง และมันยังมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะมีไขมันต่ำกว่าเนื้อสัตว์กลุ่มที่เป็นเนื้อแดงค่ะ มีคาร์โนซีนมาก และมันจะมีมากขึ้น ถ้าผ่านกระบวนการปรุงแบบใช้ความร้อนความดัน มันจะช่วยดึงคาร์โนซีนออกมาได้เยอะกว่าการปรุงแบบใช้ความร้อนต่ำ แต่ว่าถ้ายังกังวลเรื่องไขมันอยู่ การเลือกทานในรูปแบบของซุปไก่สกัดเข้มข้นที่ผ่านกระบวนการการแยกไขมันออกจากน้ำซุป ก็จะสามารถทานคาร์โนซีนได้อย่างปราศจากไขมันและคอเลสเตอรอล และร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้เร็ว ช่วงเวลาที่ควรได้รับสารคาร์โนซีน แนะนำเป็นตอนเช้าตอนช่วงท้องว่างๆ จะช่วยเรื่องสมองและกล้ามเนื้อได้ดี เพราะร่างกายสามารถดูดซึมเอาพลังงานและสารอาหารไปใช้ได้อย่างเต็มที่ และถ้าทานต่อเนื่องก็จะช่วยส่งผลให้สมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ